ฟูตาโร่คุงเอาเลยครับผมสวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของ NIKKI_CHAN นะครับผมและซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับคุณอะไรครับ
เออ คุณ yes yes man ครับผม yes man เอง
Yes man และซึ่งคลิปที่แล้วนะครับผมนั้นได้ทำธุรกิจหาเพชรแต่หาไม่ได้ ผมเลยต้องพาเพื่อนมาครับผม เย่
เฮ้ยต้องเย่ด้วยเหรอวะ
<laughs> ไม่เย่เลยนะ
เชียร์เพื่ออะไร
เฮ้ยปาร์คทำอะไรของมึงเนี่ยรีบ set spawn เพื่อนกระทิงแดง ไอ้ปาร์คระวังกระทิงแดง
เฮ้ยมึงเชียร์ดิ เฮ้ยคือเหมือนแค่ฝันไปเลยเพื่อนเกิดอะไรขึ้นวะ
<laughs> ใช่ปะ
อันนี้มึงอย่าเก่งเกินดิ
โอ้อุ้ยทำไมตีแรงจังอะ อ้าวเวียเอ้ากูฝันเหรอเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
นี่กูฝันว่ะ
น่าจะใช่เพื่อน
<laughs> กูฝัน
ไปกันเถอะไม่ใช่
มันจะคลางอะไรขนาดนั้นนะมันเสียวขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเซลเลยมึงบอกชอบกูกูเซลเลย มึงบอกชอบกูกูเซลเลย
อะไร
ลองมันมีหมู่บ้านมันมี professor อยู่
ไอ้เหี้ยแม่มึง เกลียดไอ้เหี้ยอะไรขาไอ้ตาหน้าเกลียด เว้ย
เกิดอะไรขึ้นวะ
น่าเกลียดชิบหาย
เกิดอะไรขึ้น เอ้ย อันนี้เกิดอะไรขึ้นวะ
เป็นน่าเกลียดอะไอ้ เนี่ยแม่เพื่อนบอกแล้วกูจะบอกเจอเดลสโตนอะ
สุสาน เฮ้ยไอ้มาเป็นเวทเพชร
เฮ้ย โอเคละเอาละครับผมถ้าหากใครชอบคลิปนี้ ไม่เพื่อนเราต้องขุดก่อน
โอ้ยมันจะระเบิดเพชรมึงเมื่อกี้เพื่อน
เพื่อน เนื่องจากที่มึง อุ้ยถ้าระเบิดใส่นี่กูร้องไห้แล้ว ใครจะเป็นคนขุดเพื่อน
มาขุดเลยเพื่อนมาขุดเลย ผมว่า
เย่ อ๋อกูเป็นคนที่ไอ้นี่คิด
ตากล้องอ่ะ
challenge แล้วกูต้องเป็นคนขุดแล้วก็รับใช่ไหม เอาแล้วครับผมแล้วตอนนี้ผมก็ได้เพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเย่เย่เย่โชว์เพชรหน่อยเพื่อนโชว์เพชรหน่อย
เอ้ย โหดีใจมากเลยละ
เย่โอ้โหแต่แม่งคลิปนี้โคตรน้อยมากเลยเราไม่เจอผีอะเราเจอแต่ไอ้คานาโกะกับ
เออใช่เออ
ตะขาบไม่ใช่ตะขาบแม่งน่ากลัวสุดในคลิปนี้แล้วมั้งเนี่ยโอ้โหแม่งคลิปนี้น้อยมากเลยแล้วบ๊ายบายนะฮะใครชอบคลิปนี้ก็ได้โปรดกดไลค์กด subscribe นะครับบ๊ายบายทุกคนกูทิ้งแล้วไอ้เหี้ย
บ๊ายบายจ้า